กะละมังนี้ยังโชคดีที่ว่าเนี่ย เห็นไหม ติดถุงมือ ยังโชคดีที่ว่ายังมีตัวไส้เดือนเหลืออยู่บ้าง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ นี่ นี่ด้วย นี่ เยอะมาก คือถ้าเป็นกรณีนี้ดิมจะไม่เอามาร่อนเลยทุกคน จะทิ้งทั้งกะละมังเลย นี่นะคะ ลองคุยขึ้นมาดูเลย อันนี้คือเลี้ยงนานแล้ว นี่ไง ขึ้นมาก็เห็นแล้วนี่ แบบนี้อย่าเสี่ยงนะคะ ทิ้งเลย เนี่ย เห็นปะ เอาหล่นลงไปแล้วเนี่ย ตัวเบอเริ่มเลย วันนี้ที่รื้อดู เมื่อวานก่อน 3 กะละมัง นี่ทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ย เมื่อวันก่อน 3 กะละมัง ไม่เหลือไส้เดือนเลย แม้แต่ตัวเดียว วันนี้รื้อดู 3 กะละมังแล้ว ก็คือเป็นเดือนแล้วค่ะ แต่แบบว่าไส้เดือนไม่กินอาหาร เราก็เลยลองดู เต็มไปหมดเลยนี่ นี่ด้วย เห็นไหมคะ ปูดๆเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะแกะให้ดู เนี่ยค่ะ นี่ นี่อีก นี่ ถ้าแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราพยายามฝืนเลี้ยงต่อไป แล้วก็รอให้น้องกินอาหารน่ะ ก่อนที่จะกินอาหารหมดก็คือไส้เดือนตาย แล้วก็พานาเรียขยายพันธุ์นะ ที่ขยายพันธุ์เร็วกว่าไส้เดือนก็น่าจะเป็นพานาเรียนี่แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย หยิบขึ้นมาก็เจอ หยิบขึ้นมาก็เจอลักษณะนี้นี่ คือปกติแล้วก็คือไส้เดือนจะไม่ถูกกับพลานาเรียอยู่แล้วค่ะ เวลาที่โดนตัวเขาก็จะรีบหนีใช่ไหมคะ อันนี้มันก็เลยทำให้การเคลื่อนที่ของไส้เดือนน้อยลง เมื่อการเคลื่อนที่ของไส้เดือนน้อยลงแล้วมันก็เลยทำให้ bedding ที่เราเลี้ยงไว้มันเป็นก้อนๆ แล้วก็ไส้เดือนก็ไม่กล้าขยับตัวไปกินนี่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกะละมังนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่ดิมคัดไว้ คือถ้าเกิดว่าเจอไม่เยอะดิมก็คัดออก ทุกคนดูนี่ นี่ ในนี้ก็คือมีแต่พลานาเรียทั้งกะละมังเลยค่ะ เนี่ย มีตัวไส้เดือนติดไปบ้างอย่าเสียดายนะคะ นี่ บีบมาก็เจอ บีบมาก็เจอ อย่าเสียดายนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวไส้เดือนหมดนะ นี่ เต็มเลย เยอะมากค่ะ อันนี้ก็คือจะเอาไปทิ้งค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปทิ้งแล้วเราก็จะทำการหว่านเกลือ รอบๆโรงไส้เดือน แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ใช่ช่วงหน้าฝนน่ะ พวกนี้มันก็จะลดน้อยลงค่ะ ดูกันชัดๆเลย นี่ เยอะมากจ้า นี่ค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย